มาคันนี้เป็นเป็นเอ่อเชฟโรเลตเทรลเบลเซอร์นะครับ ก็โรคประจำตัวเขาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เกียร์กระตุกหรือกระตุกเป็นบางครั้งหรือคุมแรงดันไม่ได้ ก็โรคโรคประจำตัวของเขาเลยจะเป็นตัวนี้ครับ มาดูกันมา อันดับแรกเลยคือชุด ชุดชุดวาล์วคุม body อ่าชุดวาล์ว body คุมแรงดันตัวนี้อ่าตัวนี้เอาไว้อ่านค่าแรงดันนะครับ สมมุติว่าถ้ามันรั่วหรือมันซึมเนี่ย มันจะไม่สามารถคุมแรงดันได้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันอ่านค่าแรงดันน้ำมันเกียร์ว่าคุณเปิดน้ำมันถูกต้องไหมคุณจ่ายน้ำมันถูกต้องไหมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอ่าน อันนี้จะเป็นของเก่านะครับ ที่ที่ที่เราเห็นขาดขาดนี้คือมันหมดอายุนะครับอ่ะแต่อันใหม่ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบ ไม่มีรูไม่มีอะไรยังสภาพสีคนละสีนะ อันนี้โดนความร้อนแล้ว นะครับ อันนี้ยังไม่โดนความร้อน แล้วก็ทุกอย่างชุด O-ring พวกนี้จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะ อันนี้ทิ้งนะครับพักเช็ดเลยแข็งโป๊กนะครับ อ่ะแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราต้องมาดูกันมาวัดใจกันอีกทีหนึ่งก็คือ เอ่อถ้าเราเปลี่ยนแล้ว solenoid ไม่สกปรก นะครับ ถ้า solenoid ดีก็คือจบไม่มีปัญหานะครับอ่ะ โดยโดยปกติเนี่ยรถรุ่นนี้เขาจะมีปัญหาคือเกิดจาก solenoid สกปรกเพราะว่าน้ำมันเกียร์ไม่ได้ถ่ายหรือทำความสะอาดบ่อยนะครับ มันก็เลยทำให้สะสมอยู่ในตัวนี้ แต่เรื่องแรงดันเนี่ยมันเสียประจำอยู่แล้ว แต่เคสนี้ผมมองว่าน่าจะหายนะครับ อาจจะแรงดันมันอ่านไม่คงที่เพราะว่ากระตุกไม่เยอะนะครับอ่ะก็ เดี๋ยวลองดูกันเดี๋ยวลองเปลี่ยนเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับ ผมช่างเต๋า TT Racing Gears อีกหนึ่งเคสครับ แนะนำ ถ้าเจอกระตุกก็โทรมาครับผม
Hell yeah. Ducking, heartless and mean, mugging at sixteen on the scene, watching fiends bugging, kicking up dust with the older G's, soaking up the game that was told to me. I ain't never touched a gat that I couldn't shoot. I learned not to trust a bitch from the prostitutes. Taught lessons, a young nigga asking questions while other suckers was guessing I was gangster sexing. Hell yeah. Ducking, heartless and mean, mugging at sixteen on the scene, watching fiends bugging, kicking up dust with the older G's, soaking up the game that was told to me. I ain't never.